It's the blessing of ice.
You have defeated
It's the blessing of ice.
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ
Being a princess.
วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งกับช่อง JB Gamer นะฮะ
But I'm happy to have extra.
วันนี้ผมมาเล่นตัว Sinestrea ในตำแหน่ง jungle นะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นมากๆนะฮะ เพราะว่ามันมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายนะฮะ ดักทางได้ค่อนข้างยากนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นลูกรักของช่องเราเลยก็ได้นะฮะ โอเค แล้วถ้าหากเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ
One with ice.
และถ้าหากท่านยังเป็นหนึ่งใน 99% นั้นก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ
Extra. I'm sleepy.
Okay.
โอเคสำหรับการ ฟาร์มก็
Carry me.
แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่า ชอบฟาร์ม ฟ้าแดงหรือไอ้ฟ้าก่อนหรือแดงก่อนนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบ ไอ้ฟาร์มตรงข้ามกับมังกรเล็ก
Sleeping in the snow.
ฟาร์มตรงข้ามกับมังกรเล็กก็ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ จะได้เงินก็ค่อนข้างเยอะนะ
Okay.
โอเค ก็อันดับแรกก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตัว Sinestrea นี่เป็นตัวละครต้นเกมนะครับ ต้นเกมพยายามไอ้เล่นเอาเยอะๆหน่อยนะ โอ้โห เพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่ง เราฟาร์มแดงยังไม่เสร็จเลย ดูแล้วทีมเขาก็น่าจะค่อนข้าง low อยู่นะฮะ โอเค จังหวะนี้เราสามารถ fight ได้นะ โอ้โห เหมือนวิ่งมาลัดคิวเฉยๆ แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่า เราก็ได้เงินเพิ่มนะ เพื่อนก็ไม่แน่เคืองนะ เพื่อนก็จ้องอยู่นานไม่เห็นเพื่อนฆ่าสักที
Being a princess is
การ tag lane ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
But I'm happy
ก็ได้เงินเพิ่มนะ
extra.
ช่วงต้นเกม ถ้า tag ได้ทุกเลนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะ
Okay.
ถ้าว่างก็พยายามตี dark ตีมังกรให้เพื่อนนะครับ
Even more snow will fall.
ตัว Sinestrea เนี่ยก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่พิเศษนะครับ มันสามารถตีมังกรและ dark ได้ค่อนข้างเร็วมากๆนะฮะ ดูบู ตอดเลือดเขาได้ก็ตอดเลยนะครับ เฮ้ยทำไมเพื่อนเรามันตายรัวๆกันวะนะ จังหวะนี้ mage เราไม่อยู่เนาะ mage เราไปเคลียร์บนก็เคลียร์กลางให้เพื่อนเลยนะครับ โอเคต้นเกมก็ ฟาร์มไปก่อนนะเมื่อกี้เรา
The royal families
ได้ dark ไปแล้ว
the oh.
ทีมเขาก็เอามังกรไปนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้สกอร์เรายังตามอยู่นะครับ2ตัวเนาะ โอเคซื้อรองเท้ามาก่อน จริงๆตัว Sinestrea นี่ ความเร็วโจมตีนี่ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับผมจึงเอา rune Awake มานะ
Sleeping in the snow.
เพื่อไอ้ combo กับ skill 2นะฮะจังหวะนี้เราฆ่าก่อนนะ มาได้จังหวะพอดีนะครับ เหมือนมาลัด <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะมาช่วย mage นะฮะ ไป ปั๊บ เห็นไหมฮะรูปแบบการเล่นของตัว Sinestrea ค่อนข้างหลากหลายนะครับ
Oh.
เราจะสามารถ โยนไอ้ stack พลังก็ได้นะครับหรือจะดึงกลับเป็นเลือดเราก็ได้นะ อันนี้ผมมีคลิปแนะนำการเล่นตัวนี้ไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะเพื่อนๆจะได้หาดูได้ง่ายๆโอเค ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ Mage เขามาเติมล่างค่อนข้างบ่อยนะ จังหวะนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับการที่ผมตีแทง เพื่อที่ผมจะเก็บ stack ไปโยนใส่ mage กับ carry เขานะฮะ โอ้ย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 ออฟเขามาวะ ออฟเรามายังไม่ถึงนะ โอ้ตายหมดเลยวะ
One with ice.
โอ้โหเรียบร้อย เอ้ย ทีมเขาแทบไม่เอ้ยอ้าว เรียบร้อย โดนจับอะ หมดเลย โอเคนะเมื่อกี้ก็ค่อนข้างพลาดนะฮะเดินไปโดนเลสเตอร์จับนะครับ ก็ฟาร์มใหม่แล้วกันนะ ต้องรีบฟาร์มแก้ตัวให้เร็วนะฮะ
Oh.
เมื่อกี้ได้มา kill หนึ่งตายไปก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มีจังหวะกดริปโป้ก็กดเลยนะครับ จังหวะนี้เขาไม่น่ารอดนะโอ้ยมีเชือกแข็งวะ น่าจะไม่ทันนะฮะ ไม่เป็นไรนะ แต่ดูจากป่าเขาอยู่กลางเราน่าจะได้บนนะฮะ ถือว่าไม่เสียหายนะการเดินมาจังหวะนี้ได้ป้อมถือว่าคุ้มนะครับ แต่เหมือนนาครอสเขาจะ
Princess.
ดันกลางนะครับจังหวะนี้จริงๆตีมังกรก็ได้นะ
But I'm
แต่ผมเห็นเมจผมตายนะครับเดี๋ยวจะมาก็ป้อมก็สำคัญกว่านะครับมากันป้อมก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปตีเอามังกรก็ได้ การป้อมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ เอ้ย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 นาคอสจะเอา อ้าวอ้าวอ้าว โยนไป เฮ้ยหลบสวย จังหวะเมื่อกี้ถ้าเขาไม่มีแช่แข็งเนี่ยเขาตายชัวร์ๆนะครับเพราะว่าผมดึงเลือดกลับนะ การเล่นตัวนี้ค่อนข้างหลากหลายนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดักทางได้ค่อนข้างยากมากๆนะฮะ ยิ่งถ้าต้นเกมนี่เราเล่นได้เยอะๆนี่ ตัวเราจะค่อนข้าง เข้าขั้นโกงเลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่ามีทั้ง ดูดเลือดมีทั้งแลกเลือดแล้วก็ตายเกิดนะฮะ
Oh.
ถ้าต้นเกมราคาได้เยอะ เฮ้ยแคลรี่ เกือบตายจังหวะนี้เราต้องกด ulti นะครับ เพื่อที่จะ เหมือนเป็นอมตะได้แป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราสามารถตายได้นะเมื่อกี้ เพราะว่าลาวิวยิงค่อนข้างแรงนะฮะ
Okay.
โอเค โอมา <laughs> เมียเลสเตอร์นี่เสียวๆนะ โอเค
Sleeping in.
มีจังหวะก็ตีดักที่มังกรเหมือนเดิมนะฮะ
How
เดี๋ยวนะ ป้อมบนแตกสวย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เอาวะออฟเรามาวะ เฮ้ย เอาเรื่องเกิน ชัดดาว เรามีจังหวะก็แลกเลือดเลยนะฮะ
I want to sleep.
ยังรอดอยู่ วันนี้เราเวลเหมือนเขาขึ้นสูงนะ เดี๋ยวเราไป ดักเขาเลยนะเฮ้ยเลือดแค่นี้ไม่น่ารอดนะเพื่อน
Snow will fall.
ตัว Sinestrea เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นได้มันมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเลือดการโยน stack เลือด เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดักทางได้ค่อนข้างยากมากๆนะฮะ แล้วก็การเก็บ object นี่ค่อนข้างเร็วมากๆนะ ตัวนี้
Even more snow will fall.
โอเคตีมังกรเสร็จแล้วก็ คือถ้าคลิปในป่าเรายังเหลือแล้วก็ฟาร์มก่อนนะครับแต่
Oh.
จังหวะฟาร์มก็พยายามดูป้อมดูเพื่อนด้วยนะฮะ ว่าเขา fight กันหรือยังเอ้ยจังหวะนี้กลางเหมือนมีปลาเค็ม ลูบู ไม่น่ารอดนะถ้าเก็บ stack ได้เยอะขนาดนี้โอเค ได้ทั้งคนได้ทั้งป้อมไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้ว สวย เวทป่าได้เวทเลยนะ โยน stack ไม่ทันนะ อันนี้ก็ นาคอสก็หนีแล้วก็ตีมังกรเลยก็ได้นะครับ ตีค่อนข้างช้านะเพราะว่าเราเพิ่งตี dark มาเมื่อกี้ แล้วตัวนี้ก็ยังคงเก็บ object เร็วอยู่ดีนะครับเพราะมันมี stack เลือดนะที่เราเก็บไว้ เดี๋ยวกลาง โอ้มัวแต่ตีมังกรนานเกินไง ป้อมกลางระเบิด ก็เหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ การป้อมคือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะ เอ้ย เห็นไหม ผมตีโอมานะแต่ดู mage เขาดีๆ เรียบร้อย โอมากับแท้ง โอมาตัวเดียวเนี่ยทำทั้ง offlane แล้วก็ mage ตายได้นะฮะ เห็นไหมครับว่าตัว Sinestrea มีลูกเล่นที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ การที่ตัว Sinestrea ตีแท้งนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าตัวนี้ สามารถ เก็บ stack เพื่อโยนใส่ carry ได้นะฮะ เพราะว่าผมไปเล่นหลายๆเกมก็ มีเพื่อนในเกมก็ค่อนข้างสงสัยนะครับทำไมถึงตีแท้ง เหตุผลก็คืออย่างนี้แหละฮะ เพื่อเก็บ stack เลือดโยนใส่ carry กับ mage เขานะครับ
Okay.
โอเคประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ฟาร์มก็หมดป่านะข้างบน
Being a princess is
เดี๋ยวรอดูจังหวะนะฮะ ว่าเพื่อนจะมี fight ตรงไหน
happy.
เอ้ยโอมา <laughs> แต่โอมาเนี่ยเขา stun ได้ค่อนข้างดีนะ เอ้ยยกสวยป่ะ ตายเถอะ สวย เอ้ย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 ยังแลกเลือดทันอยู่
I'll pierce
ดูดเลือดก่อนนะ
ice.
เอ้ยนาครอนมา อุ้ยแรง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  โอเค
Ice and
เมื่อกี้หมด skill เลยนะครับแต่ว่าเรายังเล่นอยู่นะ ถือว่าจังหวะ ช่างใจนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนช็อตโยนเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเพื่อนเราตายหมดอย่างนั้นวะนะ เราสามารถเก็บไอ้พวก creep ไอ้ในป่าเนี่ย
One with
โยนเพื่อเคลียร์ creep เลนกลางได้นะครับเลนกลางเลนข้างได้หมดนะ เฮ้ยโอมาเดินใส่อย่างนี้เหมือนจะมีปลาเค็ม เพลงมา เฮ้ยเดี๋ยว เรียบร้อย ไม่น่ารอดละ ว่าแล้วไงมันน่าจะมาเยอะ
To sleep.
โอเคเมื่อกี้ <laughs> โอ้เจอหน้าอลิสเตอร์เนี่ยแทบจะตายอยู่ชัวร์เลยนะ เอ้ยนาครอส ตายไปแล้วหนึ่ง ระเบิดตัว อ้าวลาวิว ไม่น่ารอดนะอย่างงี้เพื่อน สวย เออเดี๋ยว ไม่มี ulti ไม่มี ulti ไม่กล้าเล่นนะครับจังหวะนี้เดี๋ยววิ่งรอ ulti ก่อนนะ เลือดอเลสเตอร์ค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปก็แลกเลือดเลย เฮ้ย โอ้โห แม่เมื่อกี้ช็อตพลาดเลยนะคิดว่าไม่น่าตายนะอเลสเตอร์เริ่มแรงแล้วนะฮะ โอ้เข้าอย่างนี้ไม่ดี บอกเลย เรียบร้อย แลกเลือดก็ไม่เป็นผล
Dextra,
ตอนนี้เริ่ม late game แล้วนะครับตัวเราก็ค่อนข้างเริ่มเล่นยากแล้วนะเพราะว่าเป็นตัวต้นเกม
care.
Assassin ส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างบางนะครับ late game ก็ ล้วง carry ไม่ได้นี่ก็เล่นยากนะฮะ เกมนี้เป็นลาวิลนะลาวิลตัว late game ค่อนข้างโหดมากๆนะลาวิล
Being a princess is
แต่โอมาทีมเขาเนี่ยไม่
dull.
<laughs> เดิน ป่วนจัดเลย
But I'm happy to have Dextra.
แย่ง buff แดงไปด้วย เคลียร์ dark ก่อนนะครับ dark เลือดเยอะว่ะ โยน stack ใส่เลยนะฮะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เดี๋ยวโอมา จะไปไหนเอ้ย โอมา <laughs> ลูบูพูดผิด เอ้ย ฟอร์มหายเลยวะ ลาวิว เอลซูซูมัน โอ้พลาดว่ะ ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าลาวิลของเขาเริ่มแรงมากๆนะเฮ้ยนาครอสยัง
The royal family of Veins don't mind.
buff ฟ้าแล้ววะ เล่นมันดิ มันมีเกราะเกิดนะฮะ น่าจะฆ่าเขาไม่ได้นะ น่าจะเอาได้แต่เกราะเกิดนะ เอ้ยนิดเดียว มีเคียวใช่ไหมเมื่อกี้ซื้อเคียวเลยยังวะเลสเตอร์ เรียบร้อย โอมา ไปตีป้อมกลางมาอย่างนี้ ช็อตนี้เราต้องสวนเราต้องจบนะครับถ้าไม่จบนี่คือโอกาสแพ้สูงมากๆทีมเขาตาย2ตัวแหละ โอเคเพื่อน มาหน่อย ต้องจบแล้ว
Sleeping in the snow.
เขาเรือ 3ตัวนะ
How
เดี๋ยวเราเอาป้อมก่อนนะครับเอ้ยเอาป้อมได้สวยเอ้ยลูบู ลูบูพยายามเคลียร์ทีมฮะ
It's the blessing of
ไปซะ เห็นไหมครับ ตีลาวิวแต่ว่านาคลอสตายนะฮะ
Kill.
<laughs> โอเค ทีมไม่มีตีสดเลยแล้วกัน เรามีทั้งเอลสุนะฮะ น่าจะจบได้อยู่เนาะ เอ้ยเมดมาเหลือตัวเดียว น่าจะชนะแล้วนะเกมนี้ โอเค เป็นเกมที่เล่นค่อนข้างเหนื่อยมากๆนะเกมนี้ โอ้ กว่าจะชนะแต่ละเกม กดจน <laughs> นิ้วแทบล็อกนะครับ โอเค แล้วก็ได้ MVP ไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นตัว Sinestrea ป่านะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยนะครับ และถ้าหากท่านเป็น1ใน 99% นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับ